หากประเทศไทยเป็นอดีตเมืองพุทธ เราจะอยู่กันอย่างไร อันนี้เขาจะทำร้ายผู้หญิงยังไงก็ได้นะครับ ห้ามมีการศึกษาห้ามเรียนผู้หญิง นี่เขาก็หินปาเอาตัวฝัง แค่เล่น เฟซบุ๊ก กับชาวต่างชาติ พอรู้ปุ๊บเขาถูกกฎที่ควบคุมทางสังคม เขาลงแส้และก็สรรเสริญพระเจ้าของเขาไปด้วย
ของไทยพุทธครับที่เสียชีวิตลงในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ จะมีภาพถูกฆ่าและตัดคอแบบนี้เยอะมากครับ นี่คือข้อความที่ทิ้งไว้แต่ละครั้งสำหรับการตายของผู้บริสุทธิ์ในเหตุการณ์ตากใบนี่อีกรายหนึ่งครับ ลูกกระสุนครับที่ยิงที่หน้าอกครับ แล้วหลังจากนั้นก็ตัดคอครับ ข้อความที่เขียนไว้ครับเฮ้ไอ้พวกไทยพุทธ ถ้าพวกมึงยังอยู่บนผืนแผ่นดินของพวกกูพวกกูจะตัดหน้าพวกมึงให้หมดออกไปจากบนผืนแผ่นดินของพวกกูซะไม่งั้นพวกมึงผิดกระสุนปืนอีกแน่นี่อีกร่างหนึ่งครับนี่เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนี่เป็นมือขวาของ เลยนะครับ สมัยแรกๆที่ผมไปทำงาน มีรอยหยดเลือดอยู่ด้วยครับ ถ้าพวกมึงยังจับชาวมาลายูที่บริสุทธิ์ พวกกูจะฆ่าไทยพุทธที่บริสุทธิ์ ท่านครับจากร่างภาพนี้ครับ แม่ครับอายุสามสิบแปดนะครับ กับลูกชายครับอยู่ป สี่ครับ สิบเอ็ดขวบ เดินหาร่างพ่อเลยครับ ปรากฏว่าเจอตัวก่อนนะครับ เดินหาหัวพ่อร่วมสามร้อยเมตร กลางสี่แยกครับหมู่บ้าน ตรงหน้าอนามัย ศีรษะของพ่อครับวางอยู่ตรงนั้น ลูกชายครับอุ้มเอาศีรษะของพ่อเนี่ยครับพยายามมาต่อที่ร่างครับ แล้วพยายามปลุกพ่อ พ่อไม่ตายนะ พ่อไม่ตายนะ อันนี้เป็นหมู่บ้านไทยพุทธที่เดิมมี ห้าสิบเจ็ด หลังคาเรือนครับ เคยอยู่ด้วยกันเป็นหมู่บ้านใหญ่ๆหมู่บ้านหนึ่ง ตอนนี้ครับถูกเผาครั้งแรกครับครึ่งหนึ่งครับประมาณ ยี่สิบ กว่าหลังคาเรือน เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ครับ ถูกเผาอีกเกือบหมดครับในปี สี่เก้า เหลืออยู่หลังเดียวครับ แล้วหลังสุดท้ายเพิ่งถูกเผาเมื่อต้นปีนี้เองครับ ยายบอกว่ากูเกิดที่นี่ กูขอตายที่นี่ จะขอเป็นคนพุทธบ้านสุดท้ายครับ หลังสุดท้ายที่ยืนอยู่บนที่นี่
สุดท้ายตายไหมครับ
เราจะรอสันติภาพเมื่อไหร่จะมาถึง
ตายนะครับ
ขณะที่ประชากรข้างล่างครับ เจ็ดแสนสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหกสิบ ครับ เป็นมุสลิม เจ็ดล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดสิบสาม คนครับ อยู่ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ คนครับ อื่นๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด นี่สถิติเมื่อปี สี่หก ที่ผมเข้าไปนะครับ ผมกลับมาเนี่ยครับ ผมอยากจะเช็คว่าเหลือไทยพุทธเท่าไหร่ ผมขอเอาตัวคนจริงๆ ก็ให้ผู้ใหญ่บ้านเป็นคนรายงานครับ เพราะฉะนั้นผู้ใหญ่บ้านรายงานจากหมู่บ้านไทยพุทธว่ารวมกันเบ็ดเสร็จแล้วในปัตตานีเหลือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้า ผมเป็นคนไปถ่ายภาพนี้เองครับ ตอนประมาณเที่ยงคืนครึ่ง คนนี้ครับเป็นคนฆ่า อายุเพียง สิบเจ็ด ปีเองครับ มีคำสารภาพเรียบร้อย
รู้ตัว
นะครับ ตอนนี้ขึ้นศาลคดีเด็กและเยาวชนครับ ผู้พิพากษาสมทบครับ ผมดูรายชื่อทั้งหมดเป็นมุสลิมหมดเลยครับ ให้รอลงอาญาสองปี ตอนนี้ปล่อยนะครับ ผมเลยต้องมานิมนต์พระไปประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ รูปครับ แต่ตอนนี้พื้นที่ประมาณ เจ็ดสิบสอง ขณะที่พระเป็นคุณเจ้าเนี่ยครับ บิณฑบาตจะต้องมี
รู้สึกยังไง บวชทีเป็นแสน บวชวัดใดวัดหนึ่งทำได้ไหมครับ ทำไม่ได้ ต้องร่วมกันทั้งสังฆมณฑล คือพระภิกษุสงฆ์ทั้งหมดเลยนะครับ ต้องมาช่วยกัน พอบวชเสร็จเนี่ย ภาพนี้ก็จะเกิดขึ้น และที่สำคัญเลย ผลจากการที่บวชปีนี้เข้าปีที่เจ็ดแล้วนะครับ วัดร้างลดลงจาก หกพัน กว่าวัดก็มันล้างลดลงเหลือ ห้าพัน กว่าวัด พระสงฆ์เนี่ยก็เพิ่มขึ้น ตอนนี้จะ สองแสน แล้วนะครับ บวชทั่วประเทศเลยนะครับ ของจังหวัดเลยจะมีการบวชอย่างนี้ในวันที่ยนที่ศาลากลางจังหวัดจำนวนสามเณร สามพัน รูปนะครับ ถ้าไม่ติดอะไรก็เรียนเชิญไปร่วมกันนะ เมื่อเขาลาสิกขาไปแล้วก็เป็นการเพิ่มคนดีมีศีลธรรมให้กับสังคมครอบครัวก็อบอุ่นร่มเย็น สาม เป็นการแสดงพลังบริสุทธิ์ของชาวพุทธให้กับชาวโลกได้เห็น เรารักพระพุทธศาสนาไหม เห็นคุณค่าของพระพุทธศาสนาไหม แต่หากพวกเราอยู่ไม่ทำอะไร เหตุการณ์นี้อาจเกิดขึ้นกับเรา ทุกท่านลองคิดดูว่าผู้หญิงคนหนึ่งเขา นับถือ ข่มขืนฉัน หลังจากนั้นสองวัน
منو بردن
เขาพาฉันไป
till
ที่โรงพยาบาลสำหรับนักโทษ
fängelse.
หลังจากนั้นสิบห้าวัน
Jag
ฉันก็พบว่าแผลติดเชื้อ
lagen var
คุณเห็นอะไรในศาสนาอิสลามหลังจากที่คุณออกจากคุกแล้ว เรามาดูว่าคนอิสลามมองอิสลามยังไง
Är
สิ่งที่น่าสยดสยองที่สุดในชีวิตของ
Islam
อิสลามคือ ความล้ม อิสลามคือการข่มขืน
betyder våldta.
อิสลามคือผู้หญิง
Är kvinnan
ไม่ใช่มนุษย์
människa. Kvinnan
ผู้หญิงมีค่าเพียง
Islam.
ว่า
Islam betyder förtryck.
เรามาดู เขาทำกับคนของเขาแบบนี้ แต่ถ้าไม่ใช่คนพุทธเขาจะทำอะไรกัน มาดูนะครับ ความโหดร้ายรุนทารุณในอินโดนีเซีย อินโดนีเซียเป็นอดีตเมืองพุทธ พออิสลามเข้าไปปุ๊บเขาทำกับคนพุทธอย่างนี้ หัวมนุษย์เหมือนเหรียญตาของนักรบ คล้ายรัฐ อย่างตึกที่เราอาศัยอยู่ พร้อมกับตะโกนว่าเราจะฆ่าคนจีนทิ้ง เราอาศัยอยู่ชั้นเจ็ด พวกเราและเพื่อนบ้านได้หนีขึ้นไปชั้นสิบห้า เพื่อหลบซ่อนตามกำแพง พวกเราได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากผู้หญิงและเด็ก ฉันได้ยินเด็กอายุประมาณสิบขวบร้องว่าแม่ช่วยด้วยหนูเจ็บ ตอนนั้นฉันยังไม่รู้ว่าเด็กคนนั้นถูกข่มขืนผ่านเผาทั้งเป็น เรื่องร้ายๆนี้กลับไม่ได้การตรวจสอบช่วยเหลืออย่างแท้จริง เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ของเรา อย่ารอให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นทั่วประเทศไทย ไม่สู้ก็ตาย ชาวพุทธต้องรวมพลัง ต้องเข้มแข็ง ยืนหยัดจะบวชเป็นทหารกองทัพธรรม กอบกู้แผ่นดินชาวพุทธ หรือจะยังอยู่เฉยๆ เพื่อรอความตายแบบโหดๆมาเยี่ยมเข้าสักวันหนึ่ง โครงการบวชเนี่ยเริ่มตั้งแต่ปี ห้าสาม พระอาจารย์ก็เป็นหนึ่งที่บวชในโครงการนั้น พอทราบเรื่องพวกปุ๊บก็ไม่ลาสิกขาเลย ก็บวชมาวันต่อวัน พระอาจารย์หลายๆรูปที่ท่านอยู่ตรงนี้ ถ้าสังเกตจะเป็นหน้า คือท่านก็เข้ามาบวช พอบวชปุ๊บ เราเนี่ยรู้ภัยพระพุทธศาสนา ท่านมีศรัทธาท่านก็บวชอยู่ต่อ แล้วก็มีพระอีกหลายๆรูปที่เหมือนกันนะครับ นี่ก็คือที่มาของโครงการ อันตัวพ่อชื่อว่าพระยาตาก ทนทุกข์ยากกู้ชาติพระศาสนา ถวายแผ่นดินให้เป็นพุทธบูชา ศาสดาสมณะพระพุทธโคดม ให้ยืนยงคงถ้วน ห้าพัน ปี สมณะพราหมณ์ทีพราหมณ์ชีปฏิบัติให้พอสม
ทำหน้าที่อย่างสุดความสามารถ เพื่อให้การกอบกู้ศาสนาของเราประสบความสำเร็จ พวกเรา ทุ่มเทสุดชีวิตเอาชีวิตเป็นเดิมพันเจ้าค่ะ
สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ เอาความรู้สึก ของคนตรงนั้นมา ผมเด็กสามจังหวัดชายแดนภาคใต้คนหนึ่งจะขอทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดขอบคุณครับ
จับมือกอดคอกันเลย เหมือนอย่างที่เคยผ่านมา เป็นเชื่อว่าคนทั้งประเทศเราอะค่ะ หกสิบกว่าล้านคนเนี่ย คงอยากพูดเหมือนกับคุณในวันนี้ค่ะ
อยู่ประจำที่ ในยุคนั้นวัดคือศูนย์กลางชุมชน เป็นแหล่งที่ประชุมคน โรงเรียน ศาล สถานบันเทิง พระไม่ต้องออกไปชวนคนเข้าวัด เพราะเขามาแล้ว แต่ในปัจจุบันเป็นยุคอุตสาหกรรมและข้อมูล ผู้คนมีการย้ายถิ่นฐาน สถานการณ์ให้เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ พระและชาวพุทธก็จะน้อยลง วัดจะร้างมากขึ้น พระพุทธศาสนาจะเสื่อมลง จนอาจสิ้นไปจากประเทศไทย อินเดีย และบางประเทศ ทางแก้ คือการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเชิง วัดร้างจึงเพิ่มมากขึ้น วัดที่ไม่มีพระอยู่เลยมีมากถึง ห้าพันเก้าร้อย วัด ที่ยังไม่ร้างแต่ใกล้ร้าง คือเหลือเพียงพระหลวงตาอายุมาก วัดละ หนึ่งถึงสอง รูป มีอยู่เกือบ สองหมื่น วัด การทำงานเชิงรุกเพื่อแก้ปัญหา คือการจัดบวชพระคราวละ หนึ่งแสน รูป ณ วัดต่างๆทั่วประเทศ ปีละสองรุ่น คือภาคฤดูร้อนและช่วงเข้าพรรษา เมื่อจบโครงการพระสังโฆภิกษุ ก็ไปช่วยกันพัฒนาวัดร้างให้เป็นวัดรุ่ง ปัจจุบันวัดที่เคยร้างได้กลับมาเป็นที่พึ่งทางใจของชุมชนอีกครั้ง จากการดำเนินงานมา ห้า ปี สามารถพัฒนาวัดร้างให้มีพระสงฆ์อยู่จำพรรษาจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อย วัด วัดที่เคยร้างได้กลับมาเป็นที่พึ่งทางใจของชุมชนอีกครั้ง แล้ว ทางชาวพุทธตื่น ของพระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนี ท่านยังคงปฏิบัติธรรม สอนสมาธิ เผยแผ่ธรรมะอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อเพิ่มพูนพระพุทธศาสนา และสร้างสันติสุขให้แก่โลก
ลำพัง